โอ้ ครับ ประมาณโลหนึ่งครับ ประมาณ 1 โล บ่ไปเอานำกันมื้อคืนนี่
ตายก็ตายขาวเลย
ตายครึ่งหนึ่งในรอบ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากู้ลอบยามลอบครับ อยู่ฝายน้ำล้นนะครับ ไปครับพี่น้อง มาลุ้นมาชมนำกันครับ สิหมานบ่ครับมื้อนี้ สิมีปลาบ่นะครับ ฝนตกแฮงครับ 2-3 มื้อ น้ำขึ้นอย่างหลายเลยครับ ลอบนะครับ หลังหนึ่ง บ่ได้มายามแต่มื้อวานนี่ครับ บ่รู้ว่าสิมีปลาบ่นะครับ สิมีปลาเข้าบ่ มาเบิ่งหลังนี่ก่อนครับผม หลังอยู่ฝั่งๆ นะครับ โอ้ นี่นะครับ ตาย ถืกน้ำไหล ปลาขาวนะครับ ปลาขาวหลาม แม่นเนาะ เน่าเลยครับ โอ้ ครับ ตัวใหญ่ๆ เสียดายไหมครับ หัวซุบตาด่างพอดีเลย โอ้ หมานอยู่เด้อครับนี่ โอ้ ตัวนี้เน่านะครับ ถิ่ม นี่ก็เน่าครับ ถ้าผมลงมายามมื้อเช้านี่ โอ้ ได้การเลยครับ เสียของเลย มีแต่ปลาแม่ไข่ น่าจะถืกแต่มื้อวานแหละครับนี่ เป็นโลอยู่เด้ครับพี่น้อง ได้เป็นโลอยู่ครับ ครับ ประมาณโลหนึ่งครับ ประมาณ 1 โล มีแต่ปลาขาวหลามล้วนๆ เลยครับ ไปครับผม ไปเทเอาปลาเทิงฝั่งนะครับ ครับ ปลาขาวหลามครับ ปลาแม่ไข่ ช่วงนี้ฝนตก ดูครับ ตกแทบทุกมื้อเลย ครับพี่น้อง ปลาขาวล้วนๆ เลย ปลาขาวหลาม เหลืออีกสองหลังนะครับ สองหลังกับหลังหน่อยครับไปเบิ่งหลังหน่อยก่อนครับผม หลังหน่อยกระดักไว้นี่แหละครับ ครับพี่น้องหลังหน่อย นี่ป่าบัวครับ หลังหน่อยก็ย้ายมาแต่ฝายพุ่นละครับ บ่มีเลยครับหลังนี้ ครับหลังนี่ก็บ่มี กะจะดักไปจุดเก่านี่แหละครับ เหลืออยู่สองหลังนะครับ เหลือลอบตั้งสองหลัง อู้หลังนี่กับเขาได้ครับนี่ แนมเห็นป่าอยู่ครับ เขาหลายอยู่ครับหลังนี่แต่ว่าเป็นลอบเพิ่นนะครับ มาลุ่นลอบ ตั้งครับหลังนี่ ฝนตกหนักติดต่อกันสองมือนะครับสองคืนสามคืน มาลุ่นครับผม อุ๊บ บ่มีครับ ลอบตั้งบ่มีเลย หลังนี่บ่มีจักตัวเลยครับมีปากกาหน่อยตัวเดียว พี่น้องมาลุ้นหลังนี่ครับผม ตายครับ ตัวเดียวครับ ปลาตัวน้อยลอดดาง ปลาตัวน้อยนะครับ ลอดดางออก นะครับก็จะดักไว้จุดเก่านี่แหละครับ ปลาตัวน้อยนะครับปลารุ่นนี่ อ้าว นี่ประมาณโลหนึ่งแล้วครับหลังนี่ หลังเดียว มีแต่ปลาข้าวหลามล้วนๆเลยครับ เยื่อยัง โอ้ไม้แตก มือแรงสิมาอยู่มือแรง มาลองเบิ่งวะ ครับพี่น้อง ประมาณ1 โลครับ ประมาณ1 โล เอาลงไปดักไปจุดเดิมนะครับ
เอา
<laughs> เข้าหลังเดียว
นั่น
ปลาตัวน้อยมันอยากหลอดด่างอยู่
เอา มันก็ดีแต่มันได้คัดเอา
ได้ว่ามือบ้านกลางมอง
บ่
ก่อนนี่หนาไฟ
มันยังแล้วมันก็ไป
เอาไปปิ้งดิอ่ะ บ่ไปเอาน้ำกันเมื่อคืนนี่
โอ้ยจักแต่บ่มีห้องมีแห คนก็หลายก็อายเช้าเว้ย
ตายเครื่องหนึ่งในรอบ บ่ได้มายามแต่เมื่อวานนี่แล้ว
เฮ็ดกระโดด
เออเอาถิ่ม
มื้อไหนสิไป มื้อไปขายบ่
ไปอยู่ มีตัวผู้เฒ่าตัวตึกแม่นี่
บ่ได้
เมียแห้ง
บ่ยังคืนนี่แม่
นี่มันขึ้นสิไปจะเข้า
ไปคืนมื้อดีๆนะ
มันขึ้นแต่เมื่อคืนนี้ป่า
มันกันแล้วมัน
น้ำลงล่ะ
มันน้ำเก่า
ไปเบิ่งมองกัน
มองอีก
ครับกะยามรอบแล้วนะครับ หาหลังหกหลังครับ กะเขาอยู่หลังเดียวครับ เป็นปลาขาวนะครับปลาขาวลามปลาสอย ตรงงามเลยครับ น่าจะเขาแต่เมื่อวานนะครับ ผมไม่ได้มายาม ตายกะหลายนะครับ ตายกะเครื่องหนึ่ง เน่าครับ กะได้อยู่ประมาณโลกว่าครับ ประมาณโลกว่า กะปันในเพิ่นไปปิ้งนะครับ ปันในเพิ่นไปปิ้งเบิดเลย เพราะว่าปลาเมื่อคืนนี่ผมได้มาหลายครับ ประมาณ40-50 โลนะครับ ปลาขาวปลาสอยปลานางไทยนะครับ ปรากฏครับเมื่อคืนนี้ ช่วงฝนตกแห้งๆนะครับปลาขึ้น ไปตึกตาดน้ำข้าเจ้าครับเมื่อคืน ได้พูละ40-50 โลอยู่ครับ ฝนตกนะครับ เลยบริไทยให้พี่น้องได้เบิ่งครับเมื่อคืนนี้ ฝนตกฟ้าเหลี่ยมนะครับ ครับผมก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม พบกันใหม่พี่นาครับผม สวัสดีครับ